นี่อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
กล้องวานปาระเบิดเก็บเสียครับ แอคหน่อย
มีรถมาด้วยมีรถมาด้วย ข้างล่าง ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน ข้างล่างด้วย
เบอร์ ไอตามมาดิอย่าเพิ่งแคมป์
ข้างล่างมีคน
หลังไอ้บอแดงป่ะพี่
แตก แตก
หลังไอ้บอแดงเหรอพี่เอ้ยมีด้านล่าง
ใช่ใช่ ข้างล่างมีอีกข้างล่างมีอีกกระสุนพี่จะหมดว่ะ
ห้องน้ำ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 
ห้องน้ำหมดพอดีเลยกำลังเก็บท้องเลยเนี่ย เฮ้ยแตก ไอวอลเขียวไอวอลเขียวเออเออ ระแวงระแวงไอ้ระวัง แตกหมดตี้
เฮ้ยกับระเบิด งำ
เรียบร้อย
ไม่ได้ ลงบ้านเกิด ที่แรงลดน้อยที่สุดแล้วก็ขึ้นเยอะที่สุด
อืม
ผมไม่ค่อยได้เล่นพวกแรงใหญ่ผมเล่นแต่
เท่ากันแหละ อ๋อ
เป็นไงพาโดดไม่มีตัว
โอ้คนดี โอ้ลงแรง
เจอ N79 ขอเล็กนะพี่
ใหญ่
เจอ N79 ขอเล็ก
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เออจะเล่น M79 เฮ้ยพี่ผมวักดิน
เอาเปิดเกมมันก็บักเลยเหรอ
พี่คนปาน
เอ้า
มี
ตายแล้วเหรอ
โอ้โห
เอา
ไม่ได้นะ
โอ้อะไรเนี่ย ลงมา
โอ้โห
เออแผ่นดินไม่ต้องการแผ่นดินดูด
ไม่ได้ ใช่แผ่น
เฮ้ย GM แก้บั๊กหน่อย
เออทำไมพี่ไม่เห็นเป็นนักทีวะไอ้ลงมาแล้วบักเลยเนี่ย
ผมเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
แต่ก็เล่นแรงคนเดียวอย่าทำอย่างนี้เลยนะโดดหาตรงไอ้นั่นอะอะไรวะ
ตรงไหน
น้
ที่ ไม่ โดดไอ้เนี่ย ที่มันมีห่วงยางอะโดด เดี๋ยวแบบเป็นเหมือนน้องผมอะ จะขึ้นแดงก็ยัง
กระโดดขึ้นหลังคาเหรอ
ไอ DP อะพี่เห็นปะ
อ่ะ
นั่นแหละมันจะขึ้นแดงแล้วอีกไม่กี่ตามันก็ตก
ทำไมอะ
แมปตา
ตกแมปตาย
จะจบให้
ตกแมปตาย
ใช่เพราะผมก็เลย
ำเอ๊ะผมไม่เปิดแล้ว
จบแล้วอะ
เออ
เอ้ย พี่ผมเอาเอง
เอาเอ้ยอย่างนี้กันได้เหรอโอ้
เออได้แล้ว
เออเอาไปเอาไปเอาไป
พี่ประจำ
ต่อให้ต่อให้
เสร็จแล้วก็ผมจะมาหอไม่แน่ก็มานี่แล้วก็เล่นตรงนี้
ถ้าผมเล่น M79 นะผมยิงตัวเองตายอ่ะ
อืมฮึ
ผมยิงเล่น M79 ไม่เป็น
กระเป๋ายังไม่ได้เลยลืมแลก5 เหรียญ
เชื่อ เชื่อว่าทุกคนเคยปาระเบิดโดนตัวเองตาย
ได้ถูกต้องเลยพี่
ผมคนนึง โดนประจำ
เดินประจำ ถูกประจำด้วย
โดนในแรง44อ่ะผมอ่ะ
แล้วก็เมื่อวานอีกหย่อนเอ็น79แม่งตั้งไอ้วอทัน
ขว้างระเบิดไปแล้วหุยเล่ตัวเองตาย
เมื่อวานเหมือนกันพี่หย่อนเอ็น79โดนตัวเอง ดาวเลย
ใครจะเล่นเวกเตอร์อ่ะพี่
วิกเตอร์คู่อยู่นะใครจะเล่นบ้าง ยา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  เออ
บอกคำเดียวว่าไม่มีใครจับ
ไปไหนต่อไปไหนต่อวัยรุ่น
แต่แล้วผมก็จะนั่งดีผมจะไม่แบบเล่นมั่ว
เออ
คาตู้มีคนไหม
พี่ถ้าผมไปเล่นปืนคอนแบบปืนพวกจ่อยวออะ
ๆจะดีมาก
เล่นได้ไหม
เล่นเลยเล่นเลย
เอ็กแปดอยากได้ลั่นรัวแม่งไม่ได้อะท้อเลย
ท้อ
ได้โคตรเยอะเลยพวกไอ้นะ
ท้อเลย ถ้าเป็นพี่ลบเกมแล้วถ้าท้อ
ไปไหนต่อพี่ไปไหนต่อ
นั่นสิไปตาม
นั่งแคมป์ยิง
จะแคมป์ซะแล้วอ่ะ
ผมนั่งเนี่ยแหละผมจะรออ่านวงรอวงแรกขึ้น โดดตรงผมจำหมดเลยว่าตรงไหนมีที่อ่านวง
วงแรกอยู่ที่ใจ
เฮ้ยเกาะนะ
เราจะวิ่งไปไหนวงก็อยู่ที่นั่น
เอ้าทำไมหยุดอ่ะ
เห็นไหม คนไปไหนหมด อยากโดนเปิดอะครับ ตามมาตามมา
ตามมา
How me How me How me
อะไรฮาร์เวอร์มี
ตามมา
พี่เคยเจอไหมตอนเขาจะกดพวกแบบช่วยด้วยแล้วคนอื่นเขาตอบว่าฉันไม่ช่วย
ไม่ยังไม่เจอยังไม่เจอ
<laughs> ผมจะตอบอย่างนี้แหละ
ช่วยด้วย
ฉันไม่ช่วย
เยี่ยมเลย ช่วยด้วยฝันไปเถอะ
How me
อะไรฮาวเวอร์มีภาษาเอียงนี่ฮาวเวอร์มีฮาวเวอร์มีเนี่ย
ว่า
อืม
เอาบักบักอีก
ตามมา
บักเน็ตบักเน็ตเน็ตบัก
เอ้ยอยากเล่นปืนแม็กเซเว่นมากเลย พี่ใครจะเอาเก็บเสียง
เออพี่ได้แล้ว
อ่ะเอามา
อ้าว
ไม่อยากได้เก็บเสียงอยากได้เก็บหัว
อยู่นี่นะกองอะไรเนี่ย
มีของเสริมเก็บหัวไหม
นี่ตรงนี้อยู่ในกล่อง
ใครเอาไม่มีใครเอาพี่เก็บเอง
เอ้ยผมดีกว่าผมดีสุด
ขี้โม้ว่ะ
ใครมีใครมีกระสุนลูกซอง
พี่ยิงไส้แตกเลย
มาเอาแท้ เล่นบ้านลุงบาลปะ
มาเอาเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ย
เอาพี่จะใช้ปะล่ะพี่ก็ใช้เลย
ไม่เอาพี่ได้แล้วอันนึง
นี่ตรงนี้ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่
เล่นบ้านโรงพยาบาลเล่นบ้านโรง
ไปเรา
ผมจะเล่นปืนถอดผม
พยาบาล
ไปไหนไปไหน
จะเอาไว้เจาะไอ้บอ
ไปไป เอ้า เออ
เสร็จแล้วคนที่เข้าแคนมาสามคนมั้งพี่แล้วก็ขาดอีกสาม
เอาขาดอีกแล้วเหรอตอนนั้นพี่ก็รับ พี่ก็ test ไปสองคน
ผมก็
พี่ถ้าผมขอเข้าถ้าผมขอเข้าแคนนะ
ได้เข้า ได้เข้าคนหนึ่งอะ
ขอเข้าได้นะแต่ต้อง
พี่อะพี่
ประเมินผลก่อน
โอเคประเมินผลเฮ้ยมันต้อง test ดิ
อ๋อ พี่หัวพี่
เรียนในห้อง
เอ้ยไม่ได้โมนะ test กับพี่มีได้เข้ากับแค่คนเดียวอะ นี่
พี่หัวพี่ถ้าเซ็ตอ่ะ
ห้าหัวครับ
ผมน่าจะเซ็ตผ่าน
นี
แต่ก็สาขาสองเปิดผมก็จะเอาไอ้นี่แล้วนะพี่อะไรวะ
่
ชายห้าหญิงสี่
สาขาสอง ทำไมต้องอย่างนั้นนะ อยากมีสาวๆเข้ามาเล่นด้วยด
ไม่แน่ก็ชาย มันไม่แน่ก็ชาย
ิ
ชายอะไรวะ
เฮ้ยมีคนเพิ่งโหลดมามีคนเพิ่งโหลดมาตามมาตามมา
ชายสี่หญิงเอ้ย
บนหลังคาบนหลังคาเห็นบนหลังคาป่ะ
ชาย
แตก โดดมาแล้วห้าวเหรอ
รู้แล้วมันอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนกัน
เนินล่างเนี่ยพี่ตรงนั้น
ไม่รู้
มันไปชุบกัน
อ๋อเหรอ
ปะมารอดักกัน
ยิงเปิดแมปหน่อยยิงตัวเปิดแมปหน่อยเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เร็ว นั่นไงอยู่ข้างบนแตกแล้ว อุ้ย ตาล่าแล้วข้างบน
ใน
พี่ขอ
มีเหรียญ15พี่มากับผมหน่อย
ไปแลกไอวอลให้พี่หน่อยดิ
ใช่ผมก็กำลังไปเลย
เอ้าตก จะขึ้นไปเอายังไงเนี่ย
ตกแมปตาย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย พี่อยู่ได้
มี skin ปืนทุก skin เลยนะตอนเนี้ย
คีโม
ต้องจับ
อ๋อ skin เช่า
วัน <laughs>
เอ้ามันไปไหนละ
วันละหนึ่งปืน เอ้ยครั้งละหนึ่งปืน
เอ้า ตาล่าพี่ไปไหน
ไม่แน่ ยิง
ฮัลโหล
แบบเห็
เออ
นมันเบาก็ผมก็จะเปลี่ยนปืน
มา
เห็นมันแรงผมก็จะไม่เปลี่ยนเล่นปืนเดิม
พี่ก็เล่นแต่ปืนฟรีอะครับ ไม่มีหรอก
ฮาวามี
ตั้งแต่สุ่ม
ตามมา
พี่ว่าปืนออกยากนะแต่ว่ามีพี่ได้ไอ้กอซ่าล่าสุดอะกอซ่าสีชมพูอะ คูปองเดียว
ด้านตัวป่ะพี่ปากกาอันนั้นอะ
พี่ยังไม่
ผมไม่ได้เลยผมโคตรท้อเลย ผมมีตั้ง10 กว่าใบมั้ง
พี่ไม่ค่อยเล่นอะกอซ่า ไม่ค่อยจับเลย
เอ้ยผม แต่เซิร์ฟอินโดผม มีทุกปืนเลยพวกแบบอีโว
เออ พี่ได้ MP5 ลาวามาฟรี
เพราะ เติมเองไงมันมีคนเติมให้ผม
เออบอกเขาเติมให้พี่หน่อยดิ
เอ้ยแต่เขาใจดีมากนะเขาอยู่แคนเรา
เพื่อจะมีสัก200ไหม
แบบผมอยากแบบ ตอนนั้นเขาก็บอกว่ารอถึงวันเกิดเขาก่อนแล้วเขาเติมให้
บุยรอติดวันเกิดด้วยบ้าเยเดอร์
แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
ไหนกดไอวอลมาแบ่งพี่หน่อย
มันแบบ เนี่ยผมมี7 ลูก
เออ
ก็เขาเป็นคนสร้างรหัสที่ผมเล่นมา
เดี๋ยวทำไมไม่สร้างเองสร้างไม่เป็นไง
ผมสร้างไปหมดแล้วอะแล้วเขาก็เอาไอ้นี่มาให้ผม แล้วผมก็เล่นเขาก็เล่นด้วยแหละ
แล้วพี่เอาไอดีไก่เข้ามาเล่น ไม่ไต่แรงเลยนะไอดีนั้นเอาไว้แบบไปยิงแก้เซ็งเงี้ยเอาไปยิงเด็กน้อยอะ โป โป ร้องโปกันหมดตี้ มีคนเพิ่งโดดลงมา
ก็เมื่อวานปาระเบิดเก็บเสียงครับ
150 150 150มีคนเพิ่งลง นี่อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
ก็เมื่อวานปาระเบิดเก็บเสียครับ แอคหน่อย
มีรถมาด้วยมีรถมาด้วย ข้างล่าง ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
เสียงรถ
ข้างล่างด้วย
เบอร์ ไอตามมาดิอย่าเพิ่งแคมป์
ข้างล่างมีคน
หลังไอ้บอแดงป่ะพี่
แตก แตก
หลังไอ้บอแดงเหรอพี่เอ้ยมีด้านล่าง
ใช่ใช่ ข้างล่างมีอีกข้างล่างมีอีกกระสุนพี่จะหมดว่ะ
ห้องน้ำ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 
ห้องน้ำว่ะพอดีเลยกำลังเก็บท้องเลยเนี่ย เฮ้ยแตก ไอวอลเขียวไอวอลเขียวเออเออ ระแวงระแวงไอ้ระวัง แตกหมดตี้
เฮ้ยกับระเบิด แงม
เรียบร้อย
ไม่ได้
<laughs> มีไอวอลไหมพี่ขอหน่อยพี่มีสักลูกไหม
เจอ <laughs>
เชื่ออะไร
เฮ้ย มองเก็บเสียง
อุ้ย มีคนมีคนมีคนพี่ไม่มีไอวอล ใช้ต้นไม้ไปก่อน
VN
เฮ้ยใครลาดวะ
เหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยขอหน่อยแรงผมจะตก
ไอ ขอไอวีหน่อยจ้าเอ้ยขอไอวีไอวอล
จับปืนนี้เลย
ขอไอวอลหน่อยจ้าขอยาด้วยก็ดี
มาพี่
ไหนเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
ยาผมไม่มีนะ
เอายาเจอละเยอะเลย
นี่นะพี่ไอ้บอ
ยาเจอละเยอะเลย
พี่ไอ้บอ
จ้าจ้ากำลังไปเอาจ้าเอาระเบิดไหม มีสี่ลูก เอาสักสองไหม
ผม มี3หลังห้องน้ำด้านล่างมีตัวหนึ่ง
เหรอ
หนีคนละตี
เก็บเลยไหมลงไปเก็บไหม
ก็เก็บเสียงผมไปหรือเปล่าน้องอ่ะน้องเพื่อนเก็บเสียง
ไม่รู้
แน่นอนเลยหรือเปล่า น่าจะ
แล้วไปทิ้งทำไมเก็บเสียงเราทิ้งเองเฮ้ย
เออทิ้งอะพี่ใส่ปืนผิดปุ๊บทิ้งปั๊บเลยมันทิ้งให้เองเลย
รีบรีบ รีบเก็บของอะดิเราอะกดรัวๆ <laughs> ของแต่งหาย
เฮ้ยด้านล่างมีรถ แต่ไม่เปิดอะ
มีรถเหรอ ไหนว่าไม่เปิดไง
ดาว
เดี๋ยวพี่ดูบนให้
จะดาว
หมายถึงเราจะเดา โอ้ยอะ ขี่มาอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยวงอยู่กับเรา
มาสิจ๊ะจะกระโดดยิงให้ดู
หัวแตก
ดาว เจาะหน่อยเจาะหน่อย
จอดแล้วจอดแล้ว เราอยู่นี่เดี๋ยวมันก็วิ่งขึ้นมาหาที่เล่นดีๆหน่อยไหมโล่งเกิน ขึ้นบนดีกว่า
ไม่พี่ ต้องให้น้องไปเช็คด้านหลัง
เออเดี๋ยว
ผมอยู่ด้านหน้าละ
พี่เช็คเองเดี๋ยวพี่เช็คเอง
ดีมากที่นายไม่ชุบเพื่อน
ระวังข้างหลังด้วย หลังว่างหลังว่างนัวกันเลย เบิ่งให้อยู่
มีอะไรจะบอก
ว่า กระสุนหมด
รอโค้ชหน่อย บอกให้น้องมากับผม
ไอ้ป่า
ผมล่าง
ล่างเหรอ ให้พี่อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ ล่างเหลือตัวเดียว
สบาย ตายอย่างข้างล่างอ่ะ
เหลือตัวเดียวพี่
เหลือไว้ทำไม
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อยู่บนบ้านฟาร์มไหม พี่รออยู่บนโขดหินนะจ๊ะเรียบร้อยนั่นไง
เฮ้ยฟังไอ้บอลดิชุบได้ชุบได้
ชิบได้ชิบได้
เฮ้ย ด้านหลังชุบได้ชุบได้
ไหนมันอยู่ไหนพี่ไม่เห็นป่ะ เจาะอยู่เจาะอยู่เจาะอยู่
เป็นไงทีมเวิร์ก
แจ่มแมว ทีมไม่ work มีอีกตัว
แล้วก็
เข้าบ้านไปแล้ว มีระเบิดเปล่า
ชุบน้องไม่ได้อะ
เอาเหรอ พี่ไม่มี ยาดมด้วยสิ
<laughs> ทิ้งเลย
ขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆ เหลือตั้ง14คนซ้าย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  นั่นไง เหี้ยเกือบแตก บาเลตอะ
ดาวดาวดาว
ดาวมีไว้เบิ่ง
ดาวครับ
ไปดูดิ นี่มันกล้ายิงพี่ขนาดนี้เลยเหรอนั่นไงข้างบนมีอีก แตก
เจ็บดันดันดันโอ้โหลัดค่อย
โอ้ลัดค่อยยังไงเข้าหัวเต็มเต็มเลยวังหันเนี่ย
ไม่ไอ้ด้านบนลัดผม
อะไร กระสุนพี่หมด
ลัดกลับ
<laughs>
เอ้า
เออ
พี่
เอาพี่ยิงดาวดิเข้าหัวแตก
เมื่อกี้ผมก็คิดไอ้ด้านบนเจ็บหนักพ้นหนักเลย
ขอกระสุนหน่อยได้บ่
เอ้ย
เออ
ผมกดเก็บอัต
เออ
ผมไม่ได้นี่
เราต้องลงข้างล่างวะ
อ่า อ้อมนะ
ลงล่างลงล่างแล้วเนี่ยก้มล่างดีกว่า มายัง ไอ้วอลเขียวไอ้วอลเขียว น่าจะตีหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอ้ยเป็นไงผม ตาแรกของมันก็พาขึ้นอ่ะเอ้ยพี่เราไม่ได้เข้าวงนะใจเย็น
เจ็บ สองคนสองคนสองคน ไอ้วอลเหลือลูกเดียวชิปหายแล้ว
ด้วยนะ
ข้างหน้าน่าจะมีอีก พี่ไม่มีไอ้วอลว่ะขึ้นบ้านได้ไหม
บ้านปลามีเอ้ยบ้านไอ้นี่มีเปล่าพี่ต้องเช็คอะ ขึ้นบ้านเอ้ย
ขึ้นบ้านได้อยู่บ้าน L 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 มาช้าบ้าน L
เจ็บโอ้โห แต่ดาว เฮ้ยพี่ด้านล่างสองตัว ด้านล่างสองตัว เจ็บหนัก
เหลือตัวเดียว
เจ็บต่อ ปืนใหม่เอ้ยผมเล่นปืนยิงยุงดีกว่า ต่อไปผมเล่นปืนยิงยุงดีกว่ายิงเจ็บมาก
กำลังวิ่งมา
พี่รัดผมอ่ะตัวหนึ่ง
เฮ้ยใครลาดไม่มีหรอก อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
อุ้ย
<laughs>
เอานึกว่าเอาเราตายแล้วเหรอโอ้โห ที่สองเฉยเลยอะ
โอ้ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูกันตาต่อไปสำหรับผม
อะไรวะเนี่ย เซ็งเป็ดเลย
โอ้น้อยจัด54
60
คือโดนล้านเอา
เฮ้ยไม่มีคำว่าลาดหรอกระดับนี้แล้ว
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.